เฮ้ย ทุกคนผมเจอ map แปลกๆอีกแล้ว map นี้ก็เช่นกัน มันเป็น map ที่เราต้อง เอาตัวตัวเองมาเยอะๆ มาทำเป็นตัวอักษร ซึ่งก็มันยากเลย ผมลองเข้ามาเล่น map นี้ก่อน
ข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้ รู้ไหมการลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
บริษัททัวร์สินค้ามีสินค้าใหม่ เขาต้องการบริษัทที่ไปช่วยโปรโมทเปิดตัวสินค้าให้เขา
ยังลบ
แล้วสามีตัวเองเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ได้อยากแข่งกับนายมันอยาก
ยังลบคือ reset
แบบนี้เรียกว่าผู้หญิงเจ้าเล่ห์
คนเก่งที่ใช้ความสามารถในทางที่ดี
พี่จะหย่า
ถ้าไม่อยาก
สะใภ้สายสตรอง คืนนี้ 20:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อและกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลสองขั้วความอร่อยลองเลย
ปรากฏการณ์ธี่หยดภาพยนตร์ไทยเปิดตัวแรงที่สุดอันดับหนึ่งในปีนี้จากทุกกระแสยกให้ธี่หยดสมศักดิ์ศรีหนังไทยเรื่องแรกบนจอยักษ์
ปึ๊บ
IMAX
ลุก
อยู่แล้วเรื่องนี้
อุ้ยยังอ่านจริง
ขนลุกเลยฮะ
ปิดตาปิดหูปิดหมดเลย
เวลาดูแบบนี้ครับ
โอ้โห เขียนไม่ค่อยสวยเลยอะ
ขอขอบคุณทุกกระแสตอบรับที่ทำให้ธี่หยดเป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้แตะหลักร้อยล้านเร็วที่สุดในปีนี้ธี่หยดวันนี้ในโรงภาพยนตร์
บอกแล้วตัวเอง
ด่านต่อไปของเจ้าของต้องทำความสะอาดเล้าไก่นี่ก่อน
เนี่ยมันลดตัวผมจนผมไม่เห็นตัวเอง reset ก็เช่นกัน
มนต์รักหนองผักกะแยง วันจันทร์ถึงศุกร์ 18 นาฬิกาดูทีวีกด
เรามีอะไร
33 ดูมือถือกด3 plus
โอ้โห
ฝากปฏิทินเดือนพฤษภาคมด้วยนะคะจะเห็นความสดใสความน่ารักของพวกเรา
โอ้โหรู้สึกตอนนี้ผมเป็นยักษ์เลยอ่ะ โหยักษ์ยักษ์ยักษ์
เป็นปีใหม่ที่สดใสสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ดาวน์โหลดปฏิทินผ่านแอปพลิเคชัน3
ยักษ์ทั้งยักษ์ทั้งยักษ์
plus ได้เลยค่ะ สนับสนุนโดย
บิ๊กซี
โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้เราเหมือนจะตก
All New Mitsubishi Triton
แบบเลย
ฟิตมิล บาย กิฟฟารีน
เรามีไรอยู่ดู เราเมาเรามีไรอูดู เราชินไรอยู่
ที่ใจปรารถนา
อันนี้เสกตัวเราเอง
มีระดับ Original Australian Brand
เราจะ ปรับขนาด
มี 5 สารอาหารสำคัญ
โอเคได้แล้ว พูดเลย
Io ti guardo, io non resisto ai tuoi occhi così blu. Tu non mi guardi, io non resisto
อย่าซ่อนตัวจากสิ่งที่คุณกำลังมองหา Parle Hide and Seek Cookie Chocolate
เอ้ยเอ้ย เนี่ย
ลอง Hide and Seek
เมื่อกี้ผมรู้สึกเห็นบาง
Choco Chip
อย่างมันเป็นเมืองลาวา
จาก Collection Parle Banana
ลองอีกรอบสิ ถ้าตัวอะไรยอง reset ดูดิ วนเลยเออ ไป
ต่อกับรู้หน้าไม่รู้ใครเทปพิเศษคนสวยมีมง
แล้วเราก็ได้เกินมา
ที่เป็นกระแสฮอตสุดๆในโซเชียลกับ
ตอนนี้ก็
ปิงลี่มิสขี้เมา และโยชิมิสทิฟฟานี่ เจ้าของฉายาโยชิมาทำไม
โอ้โห
ปิงที่เมา
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ปิงลี่นะคะ
เดี๋ยวต้องตายอย่างนั้นนะ
มีด้วยเหรอวะ ขอโทษนะขอโทษคือ ไม่ใช่ชื่อปิงลี่อย่างเดียวหรืออะไรต่อท้าย
ก็เลยพูดเลยค่ะ ปิงลี่เฟมัสนะคะ มิสขี้เมาปี 2024 ค่ะ
ตัว S
มีจริงๆลูก มีจริงๆด้วยเหรอ
จริงด้วย
นี่ค่ะ
ปิงลี่ ขี้เมา
ลองแบบนี้แล้วกัน
มิสขี้เมาค่ะ
มิสขี้เมา
ก็เป็น
เพื่อ
มี
การ
จะได้
ตำแหน่งมี
ประกวด
แล้วก็
ตำแหน่ง
เวทีมิสขี้เมา
ขอโทษนะครับจริงๆไม่รู้จริงๆฮะอันนี้ไม่รู้จริงๆฮะโทษที
แล้วพี่ก็ไม่ยอมตอบด้วยอ่ะ
ทำไม
โอ้โหเขียนโคตรยาก
ไม่เชื่อว่ามีชื่อนี้ไงปิงลี่ขี้เมา
เออ เออ
มิสขี้เมา
เป็นมิสขี้เมา
มีเหรอฮะมี
ไหนประกวดยังไงนะไหน
ขี้เมา
มีค่ะ
อธิบายหน่อยปิงลี่
ลองลุกสิ
ก็เป็นเวทีการประกวดนางงามค่ะ
โอ้โห
ที่จะต้องส่งไป ประกวดอีกเวทีหนึ่งที่เป็นเวทีระดับประเทศ
ปรับขนาดดูดิ
ชื่อ Miss Fabulous Thailand
โอ้มิสแฟบูลัสเคยได้ยิน
มิส
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนไปถึงมิสแฟบูลัสเนี่ยต้องผ่าน
ใช่ค่ะ คือจะมีสี่ภาค ปิงชนะประกวดของภาคกลาง
แล้วภาคกลางนี่ใครเป็นคนจัด
เอมวิทยวัฒน์ครับ
เอาเอ็มพิทวัฒน์แล้วเรารู้จัก
อะไรเนี่ย
ใช่
กับเอ็มไหม
เป็นเพื่อนกัน
เอาเป็นเพื่อนกันแล้วไปประกวดอย่างนี้เราไม่ได้โดนแบบคอรหาเหรอ
มันเป็นคนเดียวที่ไม่อยากให้หนูได้มงกุฎค่ะ
เอาล่วงเฉย
เอาแล้วที่มาที่ไปของคุณปิงลี่ก่อนหน้าที่มาประกวดที่ทำอะไรมาก่อน
อะไรของมันเนี่ย
ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ
เอาไหนมีคนเขาบอกว่าคุณเลี้ยงครอบครัวด้วยกันรับจ้างไปตบมด
ไม่ มันเด็กมากจะบอกว่าปิงอ่ะ
รีเซ็ตตัวเองก่อนมันนาน
คือโตมาก็มีกลุ่มเพื่อนแล้วก็ไม่เคยขอเงินพ่อกับแม่เลย
หันไม่ได้เนี่ย อ๋อหันได้แล้ว
แล้วสมัยตอนเป็นเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะเกเรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบการตบของเรามันก็เป็นสมญานามแล้วกันมันก็เรื่องชื่อลือชาทีนี้มันก็จะแบบว่าเวลาแบบเด็กๆหรือน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีเรื่องกันหรือแบบว่าใครติดหนี้ใครอะไรเงี้ยใส่ชื่อเราไปอ้างเนี่ย
เป็นศพเราเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็คือต้อง
ต้องยอม
ยอมละอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ยดูเป็นนักเลงอันธพาลมากเลยอะ
ไม่หรอกมันเด็กตอนนั้นยังเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เด็กๆอยู่
มันหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เนี่ยอยากไปทวงตังคืนมากเลยแต่ไปคนเดียวไม่กล้าพี่ปิงช่วยหนูหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็จะโทรไปเคลียร์ค่ะก็บอกว่าแบบ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงติดเงินกันอะนึกออกปะ
เนี่ยมันสปาวต่อไม่ได้แหละ
แต่ว่าคือแบบ
สงสัยพอได้แค่นี้
เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน เด็กก็จะ
ไม่ธรรมดามันขยับได้
ชื่อ
ทุกคน เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมันขยับได้
อะไร ชื่อวัดค่ะ
อย่าบอกนะ
เป็นตำรวจค่ะ
ตรงนี้มันแค่เอามาทำเล่นๆไปเฉยๆเริ่มเบื่อกับแบบนี้มีคนเล่นกี่คนเนี่ย โอ้1 2 3 4เอ้ย1 2 3 4มี4คนเองเหรอ เฮ้ย5จำไม่ผิดน่าจะ5นะไหม1 1 2 3 4 5เออจริงด้วย5คน แล้วนั่นอะไรเนี่ย ขอหน่อยนะเพื่อน
ใช้เงินสร้างนิวยอร์กเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านนะครับ
ก็สร้างต่อไม่ได้น่าจะหมด
ต่อไปเป็นผมขับเองครับจะให้ซิมแนนนั่ง
ลองนั่งแบบนี้บ้างดูสิ
มันสู้
แต่ลองเสื้อแบบนี้สิเปลี่ยน ทำเสื้อแบบ
และมันไม่คู่ควรเลยนะไม่คู่ควรเลยแต่ว่าที่ผมตัดสิน
ตามใจเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ชุดนี้สิ
ชีวิตนะ
ไม่ใช่ชุดนี้ไม่ใช่ชุด
ผมก็เลย
นี้ไม่ใช่ชุดนี้
ดำเนินการ นายอนุชิตเนี่ยเพียงรายเดียวก่อน เวลาพรานจะเข้าป่าไปยิงกระทิงเนี่ยเขาจะไม่ยิงเก้งยิงกวางถ้าคิดจะรบต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยวผมก็จะเล่นแค่ คนเดียวก่อนนะครับ
ไม่ใช่ชุดนี้ เออชุดสูท ดูสิบอกเพื่อนเราในที่สุดเราจะได้ไปมหาวิทยาลัยสักที
ลูกน้องผมก็ออกมา
มันยังไม่เข้าอ่ะ
ตัว
ต้องใส่กางเกง
ไอ้ผู้ต้องหาใช้คำว่าผู้ต้องหาเพราะผมกล่าวหาแล้วใช่ไหมฮะ ก็พบจุดหนึ่งนะครับพบจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับลูกน้องก็ว่าจะให้เอาตัวบอก
เราจะแต่งตัวเป็น cameraman ได้ไหม
เรามีสิทธิ์ไปเอาตัวอะไรเขาเล่า หมาย
เอา reset ตัวเอง
จับยังไม่ออกนะครับก็ประกบตัวกันไปเรื่อยนะครับผ่านอยุธยาจนกระทั่ง
เอา หุ่นร่างกาย
ขึ้นไปโคราชนะฮะ บอกยัง
เราไม่น่าแบบนี้สิ
เดี๋ยวรอมีหมายจับก่อน ผมต้องการรอหมายจับก่อนถ้ามีหมายจับแล้วเราค่อยตาม
เรามีไลอยู่ตู้
ตัวเขานะฮะ และเขาก็ส่ง SMS มาชี้แจงผมไอ้คุณอนุชิตเนี่ยว่า
เอ้าไม่ได้อีก
เขาพูดเขามีคลิปเต็ม
ผมไม่เคยเป็นคนมี Robux มาก่อนในอนา
คนไปตัดต่อ นะผมบอกว่า
คตผมอยากใส่เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ
คุณไม่ต้องมาอธิบายผมนะ ผมเป็นคนถ้าตัดสินใจเดินหน้าก็คือเดินหน้า
แล้วเส้น ผม
นะครับ
หมวกที่ผมอยาก
ผมตัดสินใจไปแจ้งความแล้วคุณไปอธิบายกับพนักงานสอบสวน
ใส่นี่ผมยังชอบ ผมน่าจะชอบ
แล้วเรื่องก็จะไปสู่ศาลคุณไปอธิบายให้ศาล
อันนี้เพราะนี้มัน Robux โคตรเยอะอะซึ่ง
ว่าที่คุณพูดเนี่ยถูกหรือผิด
อยากได้สุดๆเลย
คุณหมิ่นประมาทผมไหม นะ
ไม่ใช่
ถ้าศาลท่านตัดสินอย่างไรผมก็น้อมรับอย่างนั้น แต่จังหวะ
ผมอยากทำแบบนี้เนี่ยมันเท่
เขาบอกว่าเขาจะเข้ามา พบพนักงานสอบสวนวันอังคารมอบตัว
เอ้ย
อันนั้นก็สุดแล้วแต่คุณเป็นเรื่องของคุณ
เป็นหน้าผมเอา
แต่ถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้คุณมาสอบปากคำคุณยังไม่มา
อันนี้นำออกเลยนะ ผม
พนักงานสอบสวนออกหมายจับ และยังจับตัวคุณไม่ได้ อันเนี้ยมันก็จะเป็นจังหวะ ที่ผมจะต้องไปช่วยเหลือในฐานะผมเป็นผู้เสียหาย
เอ้ยอันนี้ผมก็มีนะ
ในการจะตามล่าตัวคุณ นะครับผมกับลูกน้องนะครับ
ท่าทาง
ตอนนี้ลูกน้องผมก็ขึ้นไปอยู่อยู่แล้ว
นี่ไง
ผมเป็นคน
ยังจับก็
มีพรรคมีพวกมีลูกน้องนะครับ
ขอตัวในแมปนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอกครับ
เรื่องอะไรก็ยังคิดได้แต่ว่าเขาจะไปออก